จาก สามสิบ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามสิบแปด โอ้โห มีคนมา confirm ให้รินดีใจมากๆ เพื่อนหลายๆคนอยากรู้นะคะว่าคุณย่าน้องต้นหนาวเนี่ยใช้เทคนิคอะไร มีไหมที่เขาบอกว่าค่าไตดีขึ้นได้ บอกเลยค่ะว่าดีขึ้นได้จริงๆนะคะ หลายๆเคสที่รินดูแลมานะคะ ต่างลงเหลือ สิบสี่ ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า ขึ้นมาเป็น สามสิบ ขึ้นมาเป็น สามสิบสอง สาม บี นะคะ ซื้อคู่มือการฟื้นไตของคุณรินมาอ่านแล้วค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ คุณย่านะคะ น้องต้นหนาว จาก สามสิบ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามสิบแปด โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวเพื่อนๆ หลายๆ คนอยากรู้นะคะ ว่าคุณย่าน้องต้นหนาวเนี่ยใช้เทคนิคอะไรหรือว่าดูแลด้วยความรู้ไหนนะคะ นี่เลยค่ะทุกท่านกินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะ ของดีแบบนี้ต้องแนะนำนะคะ ขอบคุณคุณย่าน้องต้นหนาวมากๆนะคะ โอ้โห มีคนมา confirm ให้รินดีใจมากๆนะคะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณระยะ สาม บี อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะหลุดไประยะ สี่ แล้ว รู้ตัวทันมาเจอกันทันนะคะ ก็งัดขึ้นมาถึง สามสิบแปด ดังนั้นเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่หนุนใจนะคะ ว่ามีคนหนึ่งทำได้ไม่มีเหตุผลอะไรนะคะ ที่คุณจะทำไม่ได้ ดังนั้นคุณมาเจอคลิปรินแล้วนะคะ คุณมาเจอรินแล้วนะคะ คุณก็ติดตามไว้นะคะ รับรองว่าคุณจะมีความรู้ในการที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ และมีเทคนิค เทคนิคหมายความว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่บางคนเนี่ยไม่ได้นึกถึงนะคะ ไม่ได้ระวัง ไม่ได้เอ๊ะ เอ๊ะ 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 แบบนี้นะคะ ถ้ามีใครมากระตุกเตือนเรานิดนึงว่าให้สังเกตตรงนี้นะ แล้วจะไม่ไปเดินตกเหว เป็นไงคะ ก็ถือว่าช่วยกันฉุดไว้ทัน รินขอเป็นคนคนนั้นนะคะ ใครใครคุมอาหารลองคุมอาหารก่อนได้นะคะ อยากจะได้เบ็ดเสร็จเลยนะคะ ก็คู่มือเล่มนี้ช่วยคุณได้นะคะ ใครที่ไม่แน่ใจว่า จี เอฟ อาร์ ตัวเองค่าการทำงานของไตเหลือเท่าไหร่และอยู่ในระยะไหน ให้พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ